รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง และด้านหลังทรายนี่ค่ะ วิวสวยๆ แบบนี้แน่นอนตอนนี้ทรายพาคุณผู้ชมทุกคนนะคะ มาอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะพอพูดถึงจังหวัดระยองทุกคนก็ต้องนึกถึง ทะเล ทรายก็เลยไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ พามาทะเลจริง ๆ เลย ซึ่งบริเวณตรงนี้นะคะก็คือเป็นริมชายหาดแหลมเจริญค่ะ วิวสวยมาก เห็นทั้งทะเล เห็นทั้งโขดหินนะคะนักท่องเที่ยวก็สามารถมาถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจได้เลย แต่ว่าไหนๆตอนนี้นะคะทรายก็มาอยู่ถึงริมชายหาดแบบนี้แล้ว ขออนุญาตเดินเล่นรับลมทะเลกันสักนิดนึงดีกว่า ไปเลย
หาดแหลมเจริญตั้งอยู่ใกล้ปากน้ำระยอง ถือเป็นชายหาดท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ตัวเมืองระยองที่สุดค่ะ เพราะอยู่ห่างจากตัวเมืองมาเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง
จากที่เราเดินเล่นริมชายหาดนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกันเต็มที่แล้วค่ะ เริ่มรู้สึกหิวน้ำก็เลยแวบมาเห็นว่าอุ๊ยแถวนี้ค่ะเขามีเป็นร้านกาแฟแบบแนว outing ที่มาเปิดอยู่ริมทางแบบนี้นะคะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้านนี้มีชื่อว่า
Coffee Camp
ค่ะ
แต่ว่าลูกค้าส่วนมากจะเรียกว่า Coff Camp เพราะว่ามันอ่านง่ายกว่าเป็นสองประโยค
ค่ะ Cofecafe หรือว่า Coff Camp เรียกได้ทั้งสองแบบเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งร้านนี้นะคะเขาก็จะตั้งอยู่ริมชายหาดนักท่องเที่ยวที่มาก็สามารถแวะมาหาเครื่องดื่มอร่อยๆได้ พอดูจากเมนูแล้วก็คือมีหลากหลายมาก มีทั้งกาแฟ มีทั้งแนวแบบโกโก้ ชาเขียว หรือว่าเป็นแนวอิตาเลียนโซดาก็มีเช่นเดียวกัน แล้วราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ หลักสิบเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองสั่งสักหนึ่งเมนูดีกว่า เป็นคนชอบกิน เอาเป็นมีโกโก้ไหมคะ
มีครับผม
โกโก้หนึ่งแก้วค่ะ
โกโก้ร้านนี้จะเป็นโกโก้ลาวาเหนียวเหนียวจะไม่ใช่โกโก้ที่ชงใส่แบบเป็นน้ำไปเลยจะเป็นโกโก้ลาวาเหนียวเหนียวในแก้วแล้วก็ผสมกับนมสด
ได้เลยค่ะ เห็นว่าโกโก้ที่นี่เขามีเอกลักษณ์เฉพาะไม่เหมือนโกโก้ร้านอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวมารอดูหน้าตากัน แต่เห็นในเมนูค่ะ มีพวกแนวขนมปังปิ้งด้วย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทรายสั่งเป็นเนยนม เนยนมปังปิ้งอีกหนึ่งแผ่นไปทานคู่กันกับโกโก้ดีกว่า
ครับ
แล้วเดี๋ยวทรายไปรอทางด้านนู้นนะคะ
ได้ครับผมเชิญนั่งได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะไป
ระหว่างรอเครื่องดื่มก็มานั่งฟังเสียงคลื่น สัมผัสไอทะเลเบาๆ สดชื่นมากๆเลยค่ะ
มาแล้วครับ
ว้า เย้
นี่จะเป็นโกโก้
โกโก้หน้าตาก็ไม่เหมือนใครเลยนะคะเนี่ย
ขนมปังปิ้งครับ
ปังปิ้งหอมๆสองเมนูนี้นะคะที่เราสั่งมาก็คือ น่ากินมากอันนี้เป็นโกโก้ที่พี่เขาบอกว่าของที่นี่จะไม่เหมือนใครคือจะมีลักษณะมีความเข้มข้นแล้วก็จะเหนียวเหนียวด้วยเดี๋ยวเรามาลองชิมดูกันเหนียวจริงด้วยดูดิ ติดมาอย่างนี้เลยค่ะสายช็อกโกแลตสายโกโก้นี่ห้ามพลาดเลยนะเนี่ยดูดิดูดิยืดอย่างนี้เลย งั้นเดี๋ยวเราชิมกันเลยดีกว่าค่ะนี่ ว้าว ขนมปังเนยนม โกโก้กับขนมปังคือเข้ากันที่สุดเลยค่ะบวกกับได้วิวดีๆแบบนี้นะคะต้องบอกเลยว่า กาแฟโกโก้เนี่ยประมาณหลัก10 บาทแต่ว่าวิวก็คือหลักล้านจริงๆนะคะธรรมชาติที่นี่สามารถทำให้เราเติมพลังชีวิตพลังกายได้เป็นอย่างดีเลยถ้าเพื่อนๆมาที่แหลมเจริญนะคะก็คือพอมาถ่ายรูปอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถแวะมาที่นี่ได้เลยนี่ Cofecafe นะคะหรือบางคนชอบเรียกว่าโคฟแคมป์ก็ได้เหมือนกันนะคะซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ 9 โมงเช้าไปจนถึงประมาณ 2 ทุ่มค่ะแล้วก็เปิดทุกวันเลยนะคะสามารถเข้าไปดูความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook ได้เลยเพื่อนๆที่มาที่นี่ก็สามารถนั่งชิลๆรับลมแบบนี้นะคะไปจนถึงดวงอาทิตย์ตกดินได้เลย จากที่เราจิบกาแฟอร่อยๆกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะสายพาคุณผู้ชม มาอีกแลนด์มาร์คใหม่สำคัญของจังหวัดระยองที่ทุกคนไม่ควรพลาดเลย นั่นก็คือที่ต้นก้ามปูยักษ์ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นต้นที่ใหญ่แล้วก็ให้ความร่มรื่นดีเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถมาถ่ายรูปมาเช็คอินที่นี่ได้เลย ว่าแล้วเดี๋ยวทรายเข้าไปเดินเล่นและถ่ายรูปก่อนดีกว่านะ
ในอดีตพื้นที่บริเวณนี้ ชาวชุมชนได้ใช้เป็นลานสาธารณประโยชน์ เช่น ทำบุญหมู่บ้าน จัดงานประเพณี รวมถึงได้อาศัยร่มเงาของต้นก้ามปู ที่แผ่กิ่งก้านสาขาเป็นจุดพักผ่อน รวมถึงเป็นที่วิ่งเล่นของเด็กๆในชุมชนด้วยนะคะ
ต้นก้ามปูยักษ์ต้นนี้นะคะเขาบอกว่ามีอายุประมาณ 150 ปีมาแล้วค่ะ ซึ่งตัวต้นของเขานะคะจะไม่ได้เน้นไปที่ความสูง แต่เขาจะเน้นนี่เลยค่ะ บริเวณลำต้นเนี่ยจะใหญ่เหมือนกัน ซึ่งดูจากการคาดคะเนแล้วนะคะ น่าจะประมาณ 5 คนโอบ แล้วก็ตัวต้นของเขาก็คือกิ่งก้านเนี่ยจะแผ่ขยายออกไปด้านกว้าง ก็คือเพื่อให้บริเวณตรงนี้เนี่ยจะมีความร่มรื่น ดังนั้นเมื่อนักท่องเที่ยวมาที่นี่นะคะ ก็สามารถมานั่งเล่นได้เลย รวมไปถึงก็คือมาถ่ายรูปมาเช็คอินถ่ายรูปสวยๆได้เลยค่ะ น้ำที่นี่นะคะจะแต่งออกมาเป็นสีออกฟ้าๆทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยหลายคนชอบและอยากจะมาเพราะว่าถ่ายรูปสวยมากๆค่ะ นี้ค่ะจัดมาเลยเป็นข้าวผัดทะเล รวมไปถึงอันนี้เขาก็จัดเป็นเซตข้าวน้ำพริก เครื่องดื่มของเราวันนี้ที่ทรายสั่งมาสีสันน่ารักน่าทานมากเลยนะคะ ก็คือเป็นเรนโบว์โซดาเขาจะแบ่ง layer ของสีสันแบบนี้สวยงามมากเลย ถึงแม้ว่าช่วงนี้นะคะ เขาจะเริ่มให้เราสามารถถอดแมสในที่สาธารณะได้นะคะ แต่ก็อยากให้ทุกคนว่าถ้าไม่จำเป็นค่ะ ใส่แมสเอาไว้ดีกว่าค่ะ เพราะอย่าลืมว่าไม่ติดถือว่าดีที่สุดค่ะ ด้วยความห่วงใยจากรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะจะมีมาตรการผ่อนปรนให้ถอดแมสได้แล้วนะคะ แต่ยังไงก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีค่ะ ถ้าไปในพื้นที่ปิดนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีค่ะ เว้นระยะห่างกันสักนิดนะคะ ด้วยความห่วงใยจากทีมงาน The Destination ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับสถานการณ์โควิดในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ได้มีมาตรการให้เราเนี่ยได้ถอดแมสออกจากบ้านกันได้นะคะ แต่ว่ายังไงเนี่ยการ์ดก็ต้องอย่าตกนะคะ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังไปไหนเนี่ยก็คือถ้าเกิดคนเยอะๆก็ใส่แมสเอาไว้เนี่ยถือว่าเป็นการป้องกันตัวเองได้ดีที่สุดเลยนะคะ แล้วอย่าลืมค่ะ ล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากหลิงหลิงและก็รายการ The Destination ค่ะ
ถึงแม้ช่วงนี้จะมีมาตรการผ่อนปลนเรื่องการถอดแมสแล้ว ยังไงก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยดูแลแล้วก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจากรายการ The Destination ค่ะ
The Destination. The Destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
จากที่เราไปเที่ยวกันมาแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้ทรายจะพาทุกคนมาหลบแดดพักเหนื่อยกันสักนิดหนึ่งที่นี่เลยค่ะ ร้านกาแฟบ้านทวดค่ะ ที่นี่นะคะมีทั้งเครื่องดื่มเย็นๆอาหารอร่อยๆแล้วก็เบเกอรี่ด้วย ที่สำคัญด้านในเขาว่ากันว่าสวยมากๆงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่านะคะ พอเราเข้ามาด้านในร้านนะคะ สังเกตได้อย่างหนึ่งเลยคือที่นี่ต้นไม้ดอกไม้เยอะมากๆเลยค่ะเลยทำให้ภายในร้านนะคะ มีบรรยากาศที่ร่มรื่นด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่สะดุดตาของที่นี่แล้วก็เป็นไฮไลท์เลยคือบริเวณน้ำของเขาค่ะ น้ำที่นี่นะคะจะแต่งออกมาเป็นสีออกฟ้าๆทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยหลายคนชอบและอยากจะมาเพราะว่าถ่ายรูปสวยมากๆค่ะ รวมไปถึงนะคะเขาก็จะมีเรือให้เราพายเล่นนะคะ รอบๆร้านได้ด้วย หรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกพายเรือนี่เลยค่ะ เขาจะมีทำทางให้เราสามารถเดินชมวิวรอบๆไปได้ด้วย สวยงามมากๆเลยค่ะ
วันหยุดหากใครมาเที่ยวพักผ่อนที่จังหวัดระยองแล้ว หนึ่งในร้านที่ต้องไม่พลาด ก็คือร้านกาแฟบ้านทวดเลยค่ะ
เมื่อสักครู่นะคะทรายก็ได้ที่นั่งเรียบร้อย แล้วก็ได้สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วด้วย แต่ว่าระหว่างที่รออาหารมาเสิร์ฟนะคะทรายอยากจะพาเพื่อนๆทุกคน มาเดินเล่นชมบรรยากาศในร้านนี้กันดีกว่าว่าด้านในนั้นมีอะไรสวยงามบ้างไป
ด้วยความร่มรื่นภายในร้าน ที่นั่งก็มีให้เลือกหลากหลายมุม ระหว่างรออาหารก็ถ่ายรูปกันไปเลยสิคะ
ที่นี่นะคะเขาก็มีเมนูอาหารเสิร์ฟให้เราได้ทานกันด้วยนะคะ จริงๆเมนูเนี่ยมีหลากหลายมากเลย อย่างแรกเลยนะคะ ที่มีก็คือจะเป็นแนวอาหารทานเล่นก็มีเหมือนกันนะคะ ที่เราสั่งมาในวันนี้ก็คือจะเป็นเฟรนช์ฟรายทอดนั่นเองเสิร์ฟมาพร้อมกับซอสนะคะ ซึ่งซอสที่นี่เนี่ยไม่หวงเลย ให้มาเต็มๆถ้วยแบบนี้จิ้มทานได้สบายเลย ส่วนเมนูอาหารหลักนะคะ ที่นี่ก็มีหลากหลายค่ะ จะเน้นเป็นแนวอาหารไทยๆแล้วก็จะมีจัดเป็นเซตเสิร์ฟด้วย ซึ่งเขาจะเสิร์ฟมาในรูปแบบของปิ่นโตนะคะน่ารักมากเลยและในหนึ่งปิ่นโตเนี่ยค่ะเขาจะมีอยู่ 3 ชั้น ชั้นแรกก็คือจะเป็นนี่เป็นข้าวสวยนะคะแล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำพริกผักต้ม ในส่วนของแกงค่ะเขาก็จะแบ่งออกมาเลย อย่างถ้าเป็นเซตแรกก็จะเสิร์ฟพร้อมคู่กับปลาทูต้มหวาน เซตต่อมาก็จะเป็นหมูชมวง หรือจะเป็นแกงพื้นบ้านอื่นๆ ก็มีเช่นเดียวกันเลือกสั่งได้เลยตามที่เราอยากทานนะคะ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเอ๊ะฉันมาเป็นแบบครอบครัว อยากจะสั่งเป็นกับข้าวก็มีเสิร์ฟเช่นเดียวกัน อันนี้เราก็สั่งมาเป็นเมนู น้ำพริกกะปิผักต้มนะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับผักสดๆแบบนี้น่าทานมากเลย แต่ถ้าเกิดใครบอกว่ามีเวลาน้อยค่ะ อยากได้อาหารแบบจานด่วนอาหารตามสั่ง มีเสิร์ฟเช่นเดียวกันวันนี้ค่ะ จัดมาเลยเป็นข้าวผัดทะเล หอมมากตอนที่เอามาเสิร์ฟให้เรานะคะ รวมไปถึงอันนี้เขาก็จัดเป็นเซตข้าวน้ำพริก มาพร้อมกับผักต้ม ไข่ชะอม ไข่ต้มต่างๆ รวมไปถึงมาทานที่นี่ก็ต้องมีเครื่องดื่มด้วยนะคะ ด้านข้างนี้เลย เครื่องดื่มของเราวันนี้ที่ทรายสั่งมาสีสันน่ารักน่าทานมากเลยนะคะ ก็คือเป็น rainbow โซดาเขาจะแบ่ง layer ของสีสันแบบนี้สวยงามมากเลย ส่วนรสชาติจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราชิมพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ สมัยนี้อย่าลืม เราต้องทำความสะอาดมือของเราก่อน ฉีดแอลกอฮอล์กันค่ะ นี่ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ลุยกันเลย
ขอบอกว่าอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ใครมาเที่ยวระยองทรายแนะนำให้แวะมาชิมมาชิลกันได้นะคะ
ทางเดินไม้สีเขียวนะคะ ความยาวกว่า 75 เมตร เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมวิวจังหวัดระยองได้แบบรอบทิศทางแบบนี้เลย ดังนั้นเนี่ยใครอยากได้วิวได้บรรยากาศแบบนี้ต้องบอกว่ามีไม่กี่สถานที่
ถึงแม้ว่าช่วงนี้นะคะจะมีการผ่อนปรนนะคะ ให้สามารถถอดแมสกันได้แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าใครนะคะที่ยังต้องเดินทางโดยรถสาธารณะต้องเจอผู้คนเยอะๆนะคะ หรือว่าอยู่ในที่แออัดอยู่ในที่ปิดเนี่ยยังไงก็ยังแนะนำให้ทุกคนใส่แมสกันอยู่นะคะ แล้วก็ระมัดระวังตัวเองค่ะ เหมือนกับที่ผ่านมาเลย ป้องกันตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ ด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ด้วยความห่วงใยจากรายการ The Destination ค่ะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าทางรัฐบาลค่ะจะมีการปลดล็อกให้เราถอดหน้ากากอนามัยได้ แต่ว่าเรายังคงต้องดูแลสุขภาพและก็ระมัดระวังด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้คุณผู้ชมก็เว้นระยะห่างค่ะ อย่าไปอยู่ในพื้นที่ที่แออัดหรือว่าในพื้นที่ที่มีคนอยู่เยอะนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเราเองด้วยค่ะ แล้วก็เป็นการรักษาสุขภาพของเราให้เราห่างไกลจากโควิด -19 ด้วยนะคะ อันนี้เป็นความห่วงใยจากรายการ The Destination ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะถึงแม้ว่าในช่วงนี้นะคะจะมีการผ่อนปลนในเรื่องของการถอดแมสแล้วก็ตามนะคะแต่ก็อยากให้ทุกคนค่ะระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะด้วยความห่วงใยจากรายการ The Destination ค่ะ
The Destination. The Destination.
และจุดสุดท้ายนะคะที่ทรายพาคุณผู้ชมมาในทริปนี้นะคะ ก็คือที่นี่เลยค่ะ เป็นจุดชมวิวจังหวัดระยอง ซึ่งอยู่ที่วัดเขาโบสถ์นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะได้เห็นวิวเมืองระยองแบบมุมสูง สวยๆ แบบพาโนรามาแบบนี้เลย ดูสิ โดยจุดชมวิวตรงนี้นะคะ จะอยู่บนยอดเขาค่ะ แล้วเขาก็จะสร้างเป็นทางเดินแบบนี้เลย ทางเดินสีเขียวนะคะ ความยาวกว่า 75 เมตร เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมวิวจังหวัดระยองได้แบบรอบทิศทางแบบนี้เลย ขอใช้คำนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครได้ขึ้นมาชมวิวข้างบนเนี่ย จะเห็นเป็นทะเลท้องฟ้า แทนที่จะเป็นทะเลแบบน้ำๆที่เราเห็นกันบ่อยๆที่ระยองนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครอยากได้วิวได้บรรยากาศแบบนี้ต้องบอกว่ามีไม่กี่สถานที่ที่จะให้ความประทับใจกับเราแบบนี้ได้นะคะ ดังนั้นใครที่ได้ขึ้นมาชมวิวที่นี่แล้ว อย่าลืมค่ะเก็บภาพสวยๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันด้วยนะคะ พิเศษสำหรับแฟนรายการ The Destination นะคะสายก็มีของที่ระลึกมามอบให้ค่ะ เพียงร่วมสนุกในการตอบคำถาม ซึ่งคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า สถานที่ท่องเที่ยวไหนที่สายพาคุณผู้ชมไปในวันนี้แล้วประทับใจมากที่สุด พร้อมทั้งบอกเหตุผลมาได้ที่แฟนเพจ The Destination นะคะคำตอบของใครถูกใจทีมงานมากที่สุดนะคะ ก็รอรับของที่ระลึกได้เลยค่ะ ส่วนตอนนี้ได้เวลาไปชมเฉลยคำถามและรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วค่ะ สำหรับทริปในวันนี้ที่ทรายพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดระยองนะคะทรายก็พามาครบหมดเลยค่ะ ทั้งทะเล คาเฟ่อาหารอร่อยๆ แล้วก็วิวมุมสูงของจังหวัดระยองแบบนี้ ถือว่าสวยงามแล้วก็น่าประทับใจมากๆ ใครว่ามาจังหวัดระยองต้องมาเที่ยวทะเลอย่างเดียว ไม่จริงค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ แล้วก็น่าประทับใจมีเยอะมากๆ ใครอยากจะตามทรายวันนี้นะคะ ก็มาได้เลยทริปในวันนี้รับรองประทับใจแน่นอนค่ะ หากคุณผู้ชมเปิดมาชมรายการไม่ทันตั้งแต่ต้น หรืออยากย้อนชมความประทับใจครั้งผ่านๆมา สามารถเข้าไปชมได้ที่แฟนเพจ The Destination นะคะ สำหรับวันนี้รายการ The Destination หมดเวลาลงแล้ว อย่าลืมกลับมาพบกันได้ใหม่ทาง TNN ช่อง 16 ค่ะ วันนี้ทรายไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
The Destination.